The Eater เสาร์นี้เปิดยุทธภูมิร้านเตี๋ยวเต็มตีนกับเจี๊ยบเชิญยิ้ม
เขาให้กินน้ำไอ้นี่ก็โอ้โหไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
กับศึกการดวลของ3ติวเตอร์แสบสายกิน
พอเห็นคู่แข่งแล้วก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ได้กลัวอะไรอะค่ะ
มาแข่งกินอะไม่สู้หนูหรอก กลับไปก่อนดีกว่า
ประมาณ 8-9 จาน หรืออาจจะ 10 จานเลยครับ
ประชันเมนูประจำสัปดาห์ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่สุดละมุน
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด Like กด Share นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
มานี่มานี่มานี่ คุณมายืนดูอะไรครับกับสระมรกตมานี่
โอ้โหว่ายถึงฝั่งพอดีเลย
มาถึงฝั่งแล้ว สวัสดีคนดูก่อนครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
ได้เวลาแล้วครับกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับผมสองคนเจริญกิจครับผม
และผม peacheatlaek นะฮะ
วันนี้อยู่ที่ไหนฮะลูกพี่
บอกเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งเป็นของตลกชื่อดัง
เอ้ย
แบบบอกเลยว่าเด็ด
สุดยอดเลย
นะฮะ
และวันนี้นะฮะเราอยู่ที่บ้านสวนสักกลินนะ
เตี๋ยวเต็มตีน
โอ้โหลูกพี่เคยมาแล้วด้วย
เคยมานะฮะ บอกเลยอยากให้พาไปคุยกับเจ้าของร้าน
เฮ้ยดีจังเลย
เราจะรู้เลยว่าเขาสายเตี๋ยวจริงเปล่า
เอ้ย
และเขาหาแต่ทุกคนรู้จักเขาอยู่แล้ว
โอเคงั้นเพราะฉะนั้นไปกันเลยครับ
ยุทธภูมิของเราในวันนี้ก็อย่างที่พิธีกรของเราบอกไปเลยครับ ว่าเป็นร้านของตลกชื่อดังที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาอยู่แล้ว นั่นก็คือ พี่เจี๊ยบเชิญยิ้ม และร้านของเขาก็คือ ร้านเตี๋ยวเต็มตีน ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อย แต่ยังโด่งดังในเมนูตีนไก่อีกหลากหลายเมนูอีกด้วย โดยเฉพาะความนุ่มเปื่อยของตีนไก่ที่ใครได้ชิมก็ต้องถึงกับร้องว้าว ไหนจะเมนูอื่นๆอีกมีให้เลือกแบบครบรสเลยจริง ๆ ครับ แถมราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอีกด้วย เหมาะกับทุกกลุ่มลูกค้าจริง ๆ เลยทีเดียว ซึ่งเมนูไหนจะเป็นเมนูเด็ดประจำร้าน ที่มาของร้านจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เราไปคุยกับพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเจ้าของร้านกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศเตี๋ยวเต็มตีนบ้านสวนสักกริน และตอนนี้นะครับทายาทรุ่นที่ 7 รอต้อนรับเราอยู่แล้ว สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
วันหนึ่งนะรุ่นที่7
ครับผมตอนซ้อมบอกรุ่นที่6พอเอาจริงรุ่นที่ 7
บอกแล้วมันไม่เคยเหมือนเดิม
ครับผม
ปั้นน้องหน่อยช่วงนี้งานน้อยไงพี่
น้องเก่งอยู่แล้วยังไงก็มีงาน เชื่อพี่สิขอให้รักษาหน้าที่ของตัวเอง มีร้านจะไปถ่ายเราก็ต้องไปถ่ายให้ครบ ไม่ใช่ไม่ไปถ่ายร้านนี้แล้วก็เป็นกระแสตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องรับผิดชอบงาน แต่ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆเราก็
ยังไงครับพี่
ก็ควรจะโทรไปหาเขาบ่อยๆมีโอกาสจะไปแก้ตัวอะไรอย่างนี้รับรองยังไงก็งานเยอะใช่ไหมพีท
ครับพี่
เอาได้
โทรหาทนายหน่อย แซว
เท้าความหน่อยพี่มาเริ่มต้นร้านเตี๋ยวเต็มตีนนี่ยังไงครับ
ต้องบอกว่าตอนแรกอะฮะพองานช่วงมันคือบั้นปลายชีวิตแล้วแหละเราควรจะหาสัก อาชีพหนึ่งที่มันคอย support เกี่ยวกับการทำงานวงการบันเทิง
ธุรกิจด้วย
นะฮะเพราะวงการบันเทิงมันก็อยู่ไปไม่รู้กี่ปีเราจะมีงานตลอดอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีนี้แม่เขามีสูตรก๋วยเตี๋ยวอยู่นะฮะปกติก็ทำกินในบ้านอยู่แล้วแหละ
ครับพี่
นะสูตรนี้แม่เขาคือเอาออกมาขายด้วยอะไรด้วยตั้งแต่พ่อเสียไปเขาก็เลยมีความคิดว่าทำไมไม่เอาสูตรของแม่เนี่ยไปขายอะเจี๊ยบ
อ๋อทำไมไม่ขายเลย
ของเรามันอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอมีช่องว่างเสร็จปั๊บมีที่พี่ก็เลยไปเปิดครับเป็นร้านเตี๋ยวเต็มตีนพี่ตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
มันดีนะเป็นชื่อที่คล้องจองแล้วมันฟังดูแบบเฮ้ยจำง่าย
ครับ
มันจำที่จำง่าย
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่เปิดร้านนี้มานานหรือยังพี่
1 ปีครับ1 ปีประมาณ1 เดือน
พี่เจี๊ยบแนะนำเมนูดีกว่าพี่
ต้องบอกว่าเราเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวก็คือเราเน้นน้ำซุปน้ำซุปที่เป็นของแม่ทุกวันนี้ก็ต้องซื้อน้ำซุปจากแม่แม่เป็นเจ้าของความอร่อยนะฮะต้องไปซื้อหัวเชื้อจากแม่เพื่อจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปหรือว่าเป็นไอเนี่ยสูตรของแม่หมดเลยอันเนี้ยเราขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเรามีตีนที่มันอร่อยอยู่แล้วเราก็มาต่อยอดทีละเมนูเอาน้ำซุปก่อนเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน
โอเค
ยังไม่ต้องปรุงอะไรนะฮะข้าวยังไม่ทาน
โอเค นี่มาก่อนจะไปถึงวัตถุดิบอื่นๆนะ
ฮะมันเป็นยังไงก็บอกกันตรงๆนะเฮ้ยไม่ใช่อือหือแล้วเงียบ
ไม่พี่มันกลมกล่อมมากมันเค็มหวานมันพอดี
ครับผม
มันคืออันนี้ไม่ได้ชมแบบเอ้ยมาถ่ายรายการชมเราพูดตามความรู้สึกจริงๆนะ
ครับ
กินแล้วมันนัวน้ำซุปอะ
เขาให้กินน้ำเส้นทีหลังไอ้นี่ก็โอ้โหไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยให้กินคำหนึ่งอะ
ไม่ไหว
จะได้พูดได้
อร่อย
เอาเลยเหรอ
อร่อย
โอเคลุยได้เลยก็ได้เลยฮะอันนี้เส้นหมี่ของเราก็จะมีเลือกนะฮะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นบะหมี่แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อมีทุกเส้นแหละ
ใช่เราใช้นะฮะก็คือมันสามารถเข้ากับน้ำซุปได้
ไม่ต้องปรุงเลยพี่
อร่อยอย่างนี้เลย
พี่เจี๊ยบต้องชิมทุกวันเลยเนาะ
ของอร่อยนี่ต้องไว้ใจพี่เถอะเติมไปนิดแล้วมาชิมเนี่ยโอ้โหไม่มีพลาดหรอก
อยากจะไว้ใจมากเลยกลมกล่อมมาชิมให้ทุกวันเลย
อร่อยเลย ไม่ต้อง
แล้วมีนอกจากตีนไก่เนี่ยมีเนื้อไก่นี่เนื้อ
มีเนื้อไก่บางคนไม่ทานตีนไงคิดว่าตีนไก่มันคุยมันเขี่ยอะไรเงี้ยคนก็จะไม่ทานกัน
มีส่วนไหนบ้างพี่เจี๊ยบ
ก็มีเนื้อส่วนอก
อันนี้ส่วนอก
แล้วก็มีเนื้อส่วนน่องนะให้เลือก2อย่าง
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีตีนนี่
เนื้ออกคือแบบไม่มีมันเลยแล้วแน่นๆอร่อยมาก
ครับผม
ดีเลยพี่
แต่เราจะไม่เน้นให้มันนุ่มเหมือนกับตีน
ครับ
เพราะเนื้ออกมันจะมีแบบว่ามี texture มีอะไรว่ามี texture มีอะไรวะอะไรเคี้ยวเขาเรียกกันว่าท็อปปิ้งไม่ใช่วะ
texture
แม่
ท็อปปิ้งที่จะราดอะไรครับพี่
ท็อปปิ้งมาจากไหนมี texture ในการเคี้ยว
มาลองเอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเสียบนะครับแล้วขึ้นมาโยงนี้นึกว่าไม้เกาหลัง
ถูกต้องตากแดดให้แห้งก่อนต้องให้มันแห้งแบบเต็มที่มันจะทำให้เกาหลังดี
กำลังดีเลยทีเดียว
แต่มันจริงพี่มากินเนี่ยตอนที่พี่กิน20จานคือตีนไก่เนี่ยนุ่มละลายเลย
เฮ้ยผมขอพิสูจน์ด้วยตัวเองพี่ชาย
ไม่ป้าไม่พูดพี่ไม่พูดลองดู
ชิ้นใหญ่ออกมากระดูกชิ้นใหญ่ออกมาชิ้นเล็กเกินไป
คือลุยเลยนะ
ต้องกลืนนะพี่อายเขา ช่วยๆกันหน่อยสอง ต้องกลืนไม่ใช่มาคายให้เห็นนะถ้าคายเสร็จมันก็ตัดต่อทิ้ง
เฮ้ย
เอา
มันเคี้ยวได้เลยพี่ตุ๋นถึงกระดูกมันเคี้ยวได้เลยอ่ะ
ใช่ตรงนี้ที่ยากที่สุดสำหรับตีนไก่
เฮ้ยดูดิคุณผู้ชมไม่ต้องคายทิ้งเลยอ่ะ
แล้วมันยากตรงที่พี่เจี๊ยบต้องการจะสื่อความหมายให้คนดูดูว่าทำยังไงให้นุ่มและละลายโดยที่ยังเป็นรูปตีนไก่อยู่
ยังสมบูรณ์เป็นรูปตีนอยู่
อันนี้คือแบบ
ใช่ทีนี้เราก็ขยายเป็นตีนอันนี้ก็เป็นแบบว่าตีนโคตรซีดจี๊ดใจจัง
เมนูนี้มัน
ตีนโคตรซีดจี๊ดใจจังตอนนั้นพีชยังมายังไม่มีเมนู
ครับผมเอาเหรอพี่
จริงป่ะ โอ้คือจิ้มไปนี่
นี่คือจิ้มกระดูกได้เลยนะ
จิ้มเข้าไปแบบละลายแบบนุ่มๆเลยนะ
โอ้ ดีมากเลยอ่ะ
นี่ครับจิ้มซีฟู้ดนะผมให้ดูนะมันจะได้แบบ
ครับ กินเผ็ดได้
เป็นไงลูกพี่อะ
แซ่บซีดมากคือกลมกล่อมมันไม่มีความรู้สึกเค็มนำเปรี้ยวนำหวานนำไม่มีเลยคือมันกลมกล่อมจริง
ซีฟู้ด ครับ
ครับ
อีกหนึ่งเมนูที่ผมสนใจพี่เจี๊ยบเพราะผมเนี่ยแอบเห็นลูกค้าสั่งแล้วผมหันไปมอง
มันคืออะไร
โต๊ะ
ใช่เมนูนี้คืออะไรพี่
อันนี้ตีนแซบแสบซวง
โอ้ขออนุญาต
อันนี้ก็จะทานกับข้าวอร่อย
คนดูยังไม่ได้ชิมพอชิมแล้วคนดูจะรู้เลยว่าแบบน้ำลายมันจะมาสอที่ข้างปากแล้วมันจะแบบ
มะนาวสดๆพริกสดๆ
อันนี้พี่พีททานแล้วใช่ไหมเมนูนี้ ผมครั้งแรกไป
อย่ามีครั้งแรกกับร้านนี้เชื่อพี่
ต้องมีครั้งต่อไป
ก็ถูกแล้วว่ามีครั้งเดียว <laughs> ล้อเล่น
อันนี้สำหรับนักเดือดไม่พูดเรื่องอะไรครับพี่
พูดเล่นพูดเล่น
ไอ้นี่ลอยไปเรื่อยอ่ะ
ปล่อยลอยปล่อย
รู้ว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ใช่ครับพี่
ปัญหาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ผ่านไป อย่าไปจมอยู่กับมันถ้าจมอยู่มันไม่มีความสุขหรอก
โอ้โหอร่อยแซ่บมากเลยพี่เจี๊ยบกินกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่พีทนะ
เราเป็นคนน่ารัก ใช่อันนี้
ดีคือนุ่มแล้วรสเป็นไงรสชาติ
โอ้โหรสชาติแบบพอดีมากเลยพี่
แต่ตอนนี้ผมอยากจะถามนิดนึงพี่เจี๊ยบ
ครับ
ปกติพี่เจี๊ยบ ร้านพี่เจี๊ยบเนี่ยเคยมีแข่งกินไหม
มีอย่างใช่พี่
พี่เคยมีแบบมาแข่งขันยังไม่เลยใช่ตั้งแต่เปิดร้าน
ไม่มีพีทมามีเดอะแฟดอะไรมาแต่ว่า
ออกมาก็คือตรงนั้นคือเหมือนมากิน
มากินอย่างเดียวแต่ว่าแข่งกินอย่าง
ไม่เคยเลย
ยังไม่เคย
โอ้โห
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
นี่เป็นที่แรกเลย
พี่แล้วพี่อยากให้มีมั้งไหม
ไม่
โอเคไปให้กลับดำเนินการต่อไม่ได้นะ
แต่ถ้ามีก็ดีนะ โอเคนะพี่โอเคด้วยเลยนะ
ชื่นใจชื่นใจ
แล้วก็นี่คือเป็นครั้งแรกนะฮะที่ร้านพี่เจี๊ยบจะมีการแข่งกินเกิดขึ้น
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะตอนนี้พี่เจี๊ยบครับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กมาเยือนทั้งที
ครับ
พี่เจี๊ยบเลือกเมนูให้กับผู้เข้าแข่งขันหน่อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลย
เอาเลยพี่
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยเส้นอะไรก็ได้จัดให้เลย ดูซิว่าจะกินได้ทั้งหมดกี่ชาม
เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราได้เมนูครับกับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ และวันนี้ทางรายการครับมีผลิตภัณฑ์ปีโป้จากยูโรนะครับผมมามอบให้กับเตี๋ยวเต็มตีนบ้านสวนสักกลินมอบให้พี่เจี๊ยบเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับขอบคุณนะฮะ
โอ้โหเยี่ยมยอดเลยฮะ
ของโปรดพี่เจี๊ยบผมรู้
รู้ได้ยังไงเนี่ยรู้จริงๆเลยคุณ
และแน่นอนนะครับวันนี้เราไม่ได้แข่งกินกันธรรมดานะเรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษรอคุณอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับและโจทย์จะเป็นอะไรนะและผู้เข้าแข่งขันจะคือใครนะครับเดี๋ยวเราดูกัน
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิเตี๋ยวเต็มตีนกันมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเมนูที่พี่เจี๊ยบเลือกมาให้นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ใครผ่านมาก็ต้องสั่งทานกันทุกคน เป็นเมนูที่ทานง่ายๆ แต่รสชาติอร่อยเหาะลงตัวสุดๆ และวันนี้นักแข่งของเราต่างพากันพักการสอนเพื่อจะมาเป็นนักกินประจำรายการ The Eater กันทั้งนั้น เพราะนักแข่งของเราในวันนี้มาในธีมติวเตอร์ เขาจะกินเก่งเหมือนสอนเด็กๆ นักเรียนหรือเปล่าเนี่ย แต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง รอชมกันช่วงหน้าครับ
ครับมั่นใจครับผมมั่นใจว่าผมคิดว่าผมต้องชนะครับ
เฮ้ย
วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะอยากบอกว่าคุณพ่อนี่สอนให้ทานก๋วยเตี๋ยวแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือสมรภูมินี้ชนะแน่นอน
โอ้